ประมาณนี้แหละค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ
บรรยากาศ แต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ จำนี่แหละค่ะ
ประชาสัมพันธ์สลับชุดทีมฟ้อนทีมต่างๆนะครับถ้ามีซาวดนตรีนะครับให้มาประชาสัมพันธ์
บรรยากาศมาหลายโรงเรียนจ้าพี่น้องจ้า เอาความสวยงามมาฝากบรรยากาศซ้ำนี่แล้วนะคะเนาะ
นะครับเพราะว่าจะได้ส่งเพลงให้น้องเขา
<laughs> น่ารักมากเลย
ตอนนี้คือมือถือของท่านผู้อำนวยการถูกรถแห่ยึดไปแล้วนะครับ
เป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เรียกว่างานศาสตร์ศิลป์ว่าซั่นว่า
อ่า การ ครับ
อ๋อหลายโรง
เชิญเชิญตรงนี้หน่อยครับพี่
เขาสิแสดง
พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้า
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเขานั่งรำ
ให้พี่ให้ติ๊กนะ
จ้าจ้าเอ้ย
เอาเอามือถือมาที่เอาไลน์กันด้วยติดต่อกับ
เป็นตาสะอ่อนแท้ครู่ กาศบรรยากาศที่โรงเรียน
ฝ่ายเทคนิคนะครับติดต่อกับคุณติ๊กนะครับผอชอบติ๊กชิโร่ก็เลยได้คุณครูมาใหม่ชื่อติ๊กนะครับ ประชาสัมพันธ์สลับชุดทีมฟ้อนทีมต่างๆนะครับถ้ามีซาวดนตรีนะครับให้มาประชาสัมพันธ์
บรรยาก หลายๆโรงเรียนเพิ่นว่า หลายๆโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้นายอำเภอแล้วไอ้โครงการหยังเกาะ
ศาสตร์ศิลป์ค่ะ
ศาสตร์ศิลป์เหรอคะ อ๋อจ้า
เป็นการแสดงเล็กน้อย
อ๋อศาสตร์ศิลป์เด็ก งานศิลป์เด็กเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยสั่งเลยนึกว่าเพิ่นเตรียมมาเองเลยเด็ก
เป็นบรรยากาศแบบนี้ละจ้า
พี่ก๊อปปี้เอาไลน์ไลน์คุยกันนะครับ
กำลังทยอยทยอยมาจ้า
อันกินระบนอก
อืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะ
นะครับเพราะว่าจะได้ส่งเพลงให้น้องเขา
<laughs> น่ารักมากเลย
ตอนนี้คือมือถือของท่านผู้อำนวยการถูกรถแห่ยึดไปแล้วนะครับ
เป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เรียกว่างานศาสตร์ศิลป์ว่าซั่นว่า
อ่า การ
บรรยากาศที่โรงเรียนค่ะ ยังไม่พร้อม ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้เพิ่นเพิ่นต้อนรับน้อยๆก็ได้ เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ มาหลายโรงเรียนจ้าพี่น้องจ้า เอาความสวยงามมาฝากบรรยากาศซ้ำนี่แล้วนะคะเนาะ งานศิลป์เด็กเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยสั่งเลยนึกว่าเพิ่นเตรียมมาเองเลยเด็ก
เป็นบรรยากาศแบบนี้ละจ้า
พี่ก๊อปปี้เอาไลน์ไลน์คุยกันนะครับ
กำลังทยอยทยอยมาจ้า
อันกินระบนอก
อลังการ โรงเรียนท่าม่วง มาหลายโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ อือหือ สินค้าโอท็อปอืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะ ยังไม่มาค่ะกำลังทยอยทยอยมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วจ้า
ครับ
อ๋อหลายโรง
เชิญเชิญตรงนี้หน่อยครับพี่
เขาสิแสดง
พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้ะ
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเขานั่งรำ
ให้พี่ให้
จ้ะจ้ะเอ้ย
นะ เอาเอามือถือมาพี่เอาไลน์กันด้วย
เป็นตาสะออนแท้ครู แต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะจำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ
ประชาสัมพันธ์สลับชุดทีมฟ้อนทีมต่างๆนะครับถ้ามีซาวดนตรีนะครับให้มาประชาสัมพันธ์
บรรยาก
ครับเชิญเชิญตรงนี้หน่อย
อ๋อหลายโรง
เขาสิแสดง
ครับพี่ พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้ะ
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเขานั่งรำ
ให้พี่ให้
จ้ะจ้ะเอ้ย
นะ เอาเอามือถือมาพี่เอาไลน์กันด้วย
เป็นตาสะออนแท้ครู อืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะอากาศบรรยากาศที่โรงเรียน
ฝ่ายเทคนิคนะครับติดต่อกับครูติ๊กนะครับผอชอบติ๊กชิโร่ก็เลยได้คุณครูมาใหม่ชื่อติ๊กนะครับ
อืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะ
ครับเชิญเชิญตรงนี้หน่อย
อ๋อหลายโรง
เขาสิแสดง
ครับพี่ พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้ะ
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเขานั่งรำ
ให้พี่ให้
จ้ะจ้ะเอ้ย
นะ เอาเอามือถือมาพี่เอาไลน์กันด้วย
เป็นตาสะออนแท้ครู อืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะจราจรน้อย โบกรถรอ โบกให้รถ เป็นที่จอดรถนะคะเนาะอันแต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะจำนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ
จราจรน้อย โบกรถรอโบก ให้รถ เป็นที่จอดรถเนาะค่ะเนาะ และน่ารักน่ารัก แต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ จำนี่แหละค่ะมาหลายโรงเรียนจ้าพี่น้องจ้า เอาความสวยงามมาฝากบรรยากาศซ้ำนี่แล้วนะคะเนาะ
ประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ
จราจรน้อย โบกรถรอโบก ให้รถ เป็นที่จอดรถเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ สวัสดีค่ะคุณครูคะ คุณครูคะขออนุญาตถ่ายทำ เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้เพิ่นเพิ่นต้อนรับน้อยๆก็ได้เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ อือหือ สินค้าโอท็อปอืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะ มาหลายโรงเรียนจ้าพี่น้องจ้า เอาความสวยงามมาฝากบรรยากาศซ้ำนี่แล้วนะคะเนาะ อากาศบรรยากาศที่โรงเรียน
เทคนิคนะครับติดต่อกับคุณติ๊กนะครับ ผอชอบติ๊กชิโร่ก็เลยได้คุณครูมาใหม่ชื่อติ๊กนะครับ
ยังไม่มาค่ะกำลัง ทยอยทยอยมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วจ้า บรรยากาศที่โรงเรียนค่ะยังไม่พร้อม
การแสดงพวกต่างๆแต่ละโรงค่ะ
จ้า มาจากโรงเรียนค่ะนี่
อ่าพี่พี่การครับ
มันหลายโลกอยู่นะคะ
ประจำตำบล แต่สะอ่อนเนาะ สวยงามมาก ประมาณนี้แหละค่ะ อืม บรรยากาศ ดูบรรยากาศจราจรน้อย เพิ่นโบกรถนะคะเนาะ
ประชาสัมพันธ์สำหรับชุดทีมฟ้อนทีมต่างๆนะครับถ้ามีสาวดนตรีนะครับให้มาประชาสัมพันธ์
บรรยาก เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้เพิ่นเพิ่นต้อนรับน้อยๆก็ได้ เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ แต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ จำนี่แหละค่ะอ๋อหลายโรง
ครับ เชิญเชิญตรงนี้หน่อยครับพี่
เขาสิแสดง
พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้ะ
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ยพวกนางรำ
ให้พี่ให้ติ๊บนะ
จ้ะจ้ะเอ้ยอ๋อหลายโรง
ครับเชิญเชิญตรงนี้หน่อยครับพี่
เขาสิแสดง
พอดีทางนี้จะให้
อ๋อจ้ะ
นาฏศิลป์พวกอย่างเงี้ย